สวัสดีค่ะ วันนี้ มาลงอัดฟาง ครั้งแรกของเครื่องแมสซี่ 128 ตัดย่นนะคะ เป็นป้ายเหลืองฝรั่งเศสนะคะ มากับผู้บ่าว คูโบต้า mu5702 นะคะ มาดูการทำงานของเขากันนะคะ โอ้ผู้สาวก็งามแต่วะ อันนี้ก็คือยังมือใหม่นะคะ ทั้งคนขับ แล้วก็การติดตั้งเครื่องนะคะ ก็คือยังไม่สมบูรณ์ 100%เนาะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดช่วยชี้แนะด้วยนะคะสำหรับ รุ่นพี่นะคะที่อัดฟางกันแล้วนะคะ ฤดูกาลนี้หลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เป็นการเก็บฟางกันนะคะ อันนั้นสองขาเกียร์คู่ อันนี้คือยังไม่รู้จังหวะทางรถนะคะ ก็เลยยังไม่ปื๊ดป๊าดอะไรสักเท่าไหร่เนาะ ดูกันไปยาวๆก่อนเนาะฟางก็เป็นประมาณนี้นะคะ ฟางนาดอนเนาะ นาลุ่มนี่ก็คือจะเยอะกว่านี้เนาะอันนี้ก็ กินกันไปเรื่อยๆเนาะ ถ้ารุ่นพี่ท่านไหนดูอยู่นะคะ ถ้าเห็นข้อผิดพลาดหรือมีคำชี้แนะอะไรก็ ช่วยส่งข้อความส่งอันนี้ มาบอกกับเราด้วยนะคะ อันนี้คนขับก็เป็นคนขับรถเกี่ยวของเรานะคะ คนขับรถเกี่ยวของเรามาขับเรือฟางนะคะ ไม่รู้ว่า พื้นที่ทางใดนี่ให้ค่าอัดกับคนขับก้อนเท่าไหร่กันนะคะ ที่นี่เราอัดก้อนละ15 บาทนะคะ เพราะ มันมีหลายเจ้านะคะ บางพื้นที่ก็อัด16-17 บาทนะคะ ไปดูใกล้ๆกัน ที่นี่ประเทศบุรีรัมย์นะคะ อัดฟางก้อนละ15 บาทนะคะ ถ้าขนไปวางคันนาให้ก็20 บาทนะคะ ถ้าทอยขึ้นรถให้ก็25 บาทนะคะ ถ้าไปรับที่โกดังก็3 ก้อน 100ค่ะ ฟางเส้นเล็กๆบางๆนะคะ ฟางใหม่ๆหอมๆเนาะ อันนี้ก็ปรับแต่งกันไปด้วยนะคะ ยังไม่อยู่ตัวนะคะ ขนาดของก้อนฟางก็เมตร 20นะคะ 30-40 เมตร 20เนาะ เป็นก้อนบล็อกใหญ่ของแมสซี่นะคะ มากันแล้ว สำหรับเครื่องอัดฟาง แมสซี่ เฟอร์กูสัน 128 ตัวนี้เรา เอาแบบสภาพเดิมๆนะคะ ตั้งแต่ลงจากตู้เลยนะคะ แล้วก็ตัดย่นลงมาให้เป็น 124 เพราะว่า มันติดขัดเรื่องของการ ขนย้ายนะคะ แล้วก็ที่นาของเราเป็นที่นาแปลงเล็กเนาะ เราก็ต้องทำให้มันเหมาะกับสภาพพื้นที่ของเรานะคะ ก็ถือว่าคล่องนะคะ กินได้เรื่อยๆนะ บล็อกออกมาสวยงามมากค่ะ นี่นะคะหญ้า ก้อนละ35 บาท ฟางเล็กๆเลยนะคะนี่ เป็นข้าวมะลิ นุ่มนิ่ม เส้นเล็ก มีกลิ่นด้วยนะคะ กลิ่นหอมๆ โอเค ดูกันยาวๆไป อันนี้ เราซื้อ รถอัดฟางคันนี้มาอยู่ที่ราคา 370,000 กว่าบาทนะ ส่วนรถไถของเรานั้นก็ราคา 900,000 กว่าบาทนะคะ รวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 1.2 ล้าน เกือบ 1.3 ล้านเนาะ สำหรับการลงทุนครั้งนี้เนาะ แต่จริงๆรถไถมันก็อเนกประสงค์เนาะ ทำได้หลายอย่างเนาะ มีคนบอกเราว่าปีนี้รถอัดฟางแพงขึ้นนะคะ สวยงาม เสียงตัดไอ้นั่นดังป๊อกเลยนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆกับเรานะคะวนิดา WANIDA Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ